ที่
เราเราเรารู้แรกๆเลยเนาะเพราะว่าพี่พี่อ้อยพี่อ้อยก็จะแบบเหมือน
อืม
แบบบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆเรามีความเรามีความเชื่อกันว่าพี่อ๋อมจะแข็งแรงแล้วก็กลับมา ทำงานละคร
ที่ผ่านมาได้ได้ คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
คือคือหนูอ่ะจะส่งไลน์ไปเอ่อส่ง ดี เอ็ม ใน ไอ จี ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พี่อ๋อมอะเขาไม่ค่อยตอบ อืมแล้วเราก็ก็ก็เลยแบบว่าส่งสารไปทางเพื่อนๆเราว่าฝากบอกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็บอกว่าเหมือนเหมือนพี่อ๋อมเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบว่าอะไรเพราะเหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง เราก็ยังส่งกำลังใจไปให้พี่อ๋อมเรื่อยๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเราก็เชื่อกันมากๆว่าพี่อ๋อมจะกลับมาแข็งแรง
ไหมอะ
ก็ได้มีโอกาสวิดีโอคอลคุยกันครั้งหนึ่งฮะ เขาก็บอกว่าเขา คือหายแล้วอะไรเงี้ย <laughs> อืม ใช่ใช่ก็ พี่อ๋อมเป็นคนน่ารักครับ
พอ พอทราบข่าวทุกคนก็ตกใจ ไมค์เองเป็นไง ทำใจ ไหวไหม
เขาจะไปร้องไห้แล้วเนี่ย
ลองลองได้
พูดแล้ว
ก็ก็เออ คือคือหนูกับพี่อ๋อมกับไมค์กับพี่อ๋อมส่วนใหญ่ก็จะสนิทกันเพราะว่าเราถ่ายละครด้วยกันแล้วก็ละครเรื่องนึงเรา ใช้เวลาถ่ายทำนานเนาะแปดเก้าเดือนแล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะของหนูก็คือหนูทำงานกับพี่อ๋อมมาห้าเรื่องอืมเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เราอยากจะบอกเลยคือพี่อ๋อมเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะเวลาอยู่ในกองถ่ายคือพี่อ๋อมจะชอบ ชอบทำความดีแล้วไม่ให้คนรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าแบบเขาจะชอบไปให้เงินสวัสดิการทุกวันวันละพันโดยที่ห้ามให้ใครบอกว่าแบบเงินมาจากอ๋อมนะแบบว่าเลี้ยงทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูว่าชอบแสลงไงคะหนูก็จะแบบไปเป่าประกาศว่าแบบทุกคนเงินพี่อ๋อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือพี่อ๋อมอ่ะก็จะได้ละครยากๆเยอะที่มันจะต้องแบบ ตากแดดอะไรอย่างเงี้ยอาติตาหรือแม้กระทั่งแม่ไอสะอื้นที่แบบต้องอยู่กับซีนที่หนูต้องร้องไห้ดราม่าหลายๆชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ว่าเราจะ
ตะโกน
ช้าหรือว่าเราจะร้องไห้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่วันที่หนูเข้าวงการวันแรกๆเลยคือกับกับเรื่องทวีภพอะค่ะ จนมาถึงวันที่หนูโตขึ้นอะคือพี่อ๋อมดูแลหนูเหมือนเดิมทุกอย่างคือเขาน่ารักตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันที่หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูจะเป็นปุ๊กลุกในวันนี้ไหมแต่ว่าพี่อ๋อมก็ให้ความน่ารักแล้วก็ความเมตตากับหนูตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะแล้วก็เราจะเห็นว่าพี่อ๋อมก็จะเป็นแบบเนี้ยกับทุกๆคนน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้าวงการมาพี่อ๋อมเขาไม่ได้แบบเลือกว่าเฮ้ยเธอแบบเป็นเด็กใหม่นะหรืออะไรคือเขาน่ารักกับทุกคนเท่าๆกันรวมถึง เราจะเห็นบ่อยมากๆเลยว่าแบบพี่อ๋อมเขาจะเป็นคนที่ให้ให้ความให้ความน่ารักกับทีมงานทุกๆคนนะคะในการที่จะแบบไปเล่าให้ฟังว่าคนอยากทำจมูกก็ให้ตังค์ทำจมูกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ได้อยากทำหรอกมันมีทีมงานเมื่อก่อนถ่ายละครด้วยกันคือเขาจมูกแบนไง พี่อ๋อมก็บอกอ่ะเอาเงินไปทำจมูก
อืม
ครับคือเดินไปบางเห็นบางคนมือถือเก่าเงี้ยเขาก็ซื้อมือถือให้ เออเขาน่ารักมากอ่ะ เออใช่ คือใครที่เคยคุยกับเขาเคยทำงานร่วมกับเขาไม่ว่าเป็นนักแสดงหรือทีมงาน คือก็จะหลงรักเขาทุกคน ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวันนี้โอ้เพื่อนเยอะมากทีมงานมาหมดเลยครับ
ได้ได้มีโอกาสไป บอกลาพี่ชายเราไหม
บอกลาอะไรไหมคะ
ก็จะ
ไม่ได้มีโอกาสเลยครับเขาก็ไม่อยากให้เราเห็นเขาแบบ วันนี้ปุ๊กลุ๊กยังถามผมเลยว่าไหมเธอว่าถ้า อ่า <laughs> เธอถามเขาว่าถ้าเธอเธอไม่อยู่จะมีคนมาเยอะแบบนี้ไหม
อะไรเหรอ เออ
คือก็ดีใจแทน
คือหนูหนูรู้สึกว่า ถ้าพี่อ๋อมมองลงมาเขาก็จะรู้ว่า
อืม
สองปีที่เขาต่อสู้อะค่ะเขาไม่ได้สู้คนเดียวเนาะทุกคนก็ส่งกำลังใจมากมายให้กับเขาอะค่ะเพราะว่าความดีที่ความน่ารักที่เขาหว่านไว้กับโลกใบนี้ค่ะมันเยอะมากพอที่วันนี้ทุกคนจะรวมตัวกันมาที่จะมาบอกเขาว่าเอ้ยทุกคนรักแล้วก็แบบ ส่งกำลังใจพี่อ๋อมเดินทางไป บนสวรรค์ค่ะอืม
ไหมสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ชาย
อืมก็ ขอให้พี่อ๋อมไปสู่สุคติไปอยู่สวรรค์นะครับ อืม พูดแทนเนี่ย
<laughs> หนูหนูว่าความดีของพี่อ๋อมความน่ารักแล้วก็ผลงานที่พี่อ๋อมตั้งใจทุกๆเรื่องอะค่ะมันจะอยู่ในใจของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแฟนละครหรือว่านักแสดงทีมงานรวมถึงเบื้องเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าทุกๆคนค่ะ
โอ้เดี๋ยวขอถามว่าความรู้สึกที่ได้เป็นนางเอกของพี่อ๋อมอะค่ะ
ห้าเรื่องนะ
มันเป็นความผูกพันกันแบบที่คือหนูหนูหนูขอบคุณค่ะที่หนูเริ่มต้นมากับพี่อ๋อม เพราะในความน่ารักของเขามันทำให้เรากล้าที่จะผิด หรือว่ากล้าที่จะรอเพราะว่าถ้าเราไปเจอแบบบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีความเมตตาเราแบบนี้ค่ะก็อาจจะแบบ เราต้องร้องไห้ตลอดเนาะสมัยก่อนละครทุกเรื่องมันต้องร้องไห้อะค่ะแล้วพี่อ๋อมก็เป็นคนหนึ่งที่ พี่อ๋อมจะพูดกับหนูตลอดว่าเฮ้ยปุ๊กไม่เป็นไรพี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกันคือพี่อ๋อมเขาจะพูดที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ผิดนะถ้าหนูจะร้องไห้ไม่ได้หรือว่าหนูจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่อ๋อมก็จะแบบปุ๊กเรามาทำเรื่องนี้ให้ดีไปด้วยกันนะอะไรเงี้ยคือพี่อ๋อมจะเป็นคนที่คือบทบทละครไทยอะค่ะส่วนใหญ่ก็คือบทนางเอกอะมันจะค่อนข้างเด่นมากๆสิ่งที่หนูสัมผัสได้กับพี่อ๋อมและอยากจะชื่นชมพี่อ๋อมจริงๆคือพี่อ๋อมไม่ไม่เคยมีความรู้สึกอิจฉาเลยอะค่ะแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็น support ที่ดีมากๆของน้องแล้วจริงๆความน่ารักของเขาที่เขาเป็น support ที่ดีอะค่ะมันทำให้งานของเราอะออกมาดีทุกๆงานคือหนูมั่นใจเลยว่าถ้าหนูไม่มีพระเอกที่น่ารักแบบพี่อ๋อมก็จะไม่มีปุ๊กลุกในวันนี้เหมือนกันเลยค่ะขอบคุณความน่ารักที่แบบ พี่อ๋อมแบบ support หนูมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะไปปุ๊บลูก